iOS ยี่สิบหก ตัวเต็มนะครับ มี สาม อย่างครับ มี iOS macOS iPadOS และ watchOS ครับ อันนี้คือเป็น Glass นะครับ เป็นโหมดมี Mirror Mix นะครับ นี่คือแบบใส ดีไซน์ใหม่นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ มี เอ ไอ ผู้ช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลสดนะครับ หาภาพ Capture ChatGPT นะครับ มีการ call สามารถจะบอกโอเค เป็น waiting screen นะครับ มี Noti ในอีเมล ในคัดกรองได้ดีขึ้น แอปมือถือนะครับ การ search ต่างๆนานานะครับ Audio Mix เกมอัปเดตใหม่ มีการอัปเดตมากมายที่ถูกปรับรวมทั้งเอ่อ Air AirPods ด้วยครับ อันนี้ตั้งแต่แนะนำนะครับ ตั้งแต่ iPhone สิบสาม นะครับ เพราะหลายคนทดสอบบอกว่า มัน ตั้งแต่ iPhone สิบสาม ลงมาคือแรมไม่พอ และ โอ เอส กระตุกนะครับ แนะนำตั้งแต่ สิบสาม ขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะ Pro Max ก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็น ซี พี ยู ใหม่แรมใหม่นะครับ นี่เป็น macOS รุ่นใหม่นะครับ iPadOS ก็รุ่นใหม่โฉมใหม่นะครับ watchOS ก็โฉมใหม่นะครับ สรุปคร่าวๆนะครับว่า iOS ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากครับ ในการด้านดีไซน์ครับผม สวัสดีครับ